มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่กันนั่นก็คือคุกกี้ Nutmeg Tiger นะคะคุกกี้ epic ในตอนนี้นะคะ Cookie Run Kingdom เนี่ยเขาปรับเพิ่ม rate การสุ่มได้ตัวที่แบบสูงกว่า epic แบบเยอะขึ้นนะ ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรรสๆบ้างนะคะ ไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ อาจจะมาถึงตาแดงเลยเนาะกดข้ามเลย ได้เศษโกชิต1ราชินี1และเศษชี1นางฟ้า3เศษ ก็เลยดูเลิศปะ อ่ะมาดู จะตาหวานตอนไหน โอเคยังตาแดงอยู่เลยนะคะ แปลกๆปะ อันนี้เขาเพิ่ม rate แล้วนะ อ้าว ตาแดง3รอบ อันนี้คือเขาเพิ่ม rate แล้วนะคะหรือว่าดวงเรามันจะกากเอง ยังไงคะ หวานยัง4รอบเลยเหรอ เฮ้ยแต่ ได้เศษนักธนู1นะคะ4รอบเลยเหรอ ขอบคุณค่ะวารุเดชาสำหรับการต่อสับ25 เดือนนะคะ ตาแดงอีกแล้วนะคะ กี่รอบแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันดวงกากเองหรือเปล่า
Same good same good same good.
ยังแดงอยู่เลยนะคะ อันนี้คือเพิ่มเรทจริงป้าทำไมฉันยังดวงกากอยู่เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคือตา กี่รอบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 7รอบ อันนี้คือ8เพิ่มเรทเนาะ ปรับเพิ่มเรทโอ้โหตาหวานละ โอเคค่ะ มาดูกันว่าจะได้กี่ตัวเนาะ ไหนดูซิ1ตัวฆ่าแม่งเลย
แกร่งก็มีค่ามากพอให้จงรักภักดี
นี่ ได้ตัวชิมมาเลยนะคะ คุกกี้ตัวใหม่นะคะนัทเม็ด ไทเกอร์ ลด
เรียบต่อสู้
สาวผู้มากับไฟนะคะเป็น support โอเคได้มาตัวหนึ่งแล้ว โอ้ยตาหวานรอบสอง มาดูกันว่าเพิ่ม rate การได้ตัวละครดีๆเนี่ยเราจะได้ตัวที่สูงกว่า epic กี่ตัวนะคะ แล้วก็รอบนี้ได้ตัวหนึ่งเนาะ ข้ามอีกสักรอบหนึ่งไหมตลกตลก ข้ามเลยปึ้ง ได้ epic อยู่นะคะ ฉันว่ามันอยู่ที่ดวงอะ ดูเซ โอเคหมดละ ดวงฉัน แต่รอบนี้ตาหวานนะคะมาดูกันว่าจะได้กี่พิมพ์เนาะ หนึ่งตัววะ ยังไงดีอ่ะคือถ้ามันได้แค่ตัวหนึ่งเรากดข้ามเลยดีไหมอ่ะฉันว่าข้ามเลยดีกว่า เนี่ยได้ epic อ่ะ พิมพ์จะหมดแล้วนะคะโอ้ยแต่ตาหวานอยู่ โอเคโอเคโอเค ถ้าได้สองตัวขึ้นไปเราจะลองแบบลองดู เนี่ยแต่ถ้าได้ตัวเดียวเงี้ยกดข้ามเลยเชิด ปึ้งอนัทเม็ดนัดเม็ด ได้เศษ crimson มาหนึ่ง โอเคพิมพ์ตัดจะหมดแล้วนะจะเข้าเพชรแล้วนะคะ โอเคตาแดง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอเคตาหวาน ฉันอยากได้แบบตัวใหม่เลยได้ป่ะ Burning Sprite หนึ่งพิมพ์วะ ฉันว่าตัวเนี้ย Burning Sprite ข้ามปึ้ง <laughs> กี่โมง โอเคตาหวาน Burning Sprite เอาดีๆถ้าได้นะแปลว่าผู้ชายชอบ หนึ่งตัวละ กดข้ามเลยปึ้ง โกโก้อะ เหมือนชีจะไม่เข้าตู้หรอ จริงหรอ อ๋อมีแต่ mythic หรอ อ๋อเหรอ แรงอยู่ เอานี่ก็ได้ mythic ก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ แรงอยู่นะ ตาหวานตาหวาน หนึ่งตัวอีกละ โอเค ข้ามปึ้ง ก็ยังได้แบบ epic อยู่ดี ตาแดงตาแดง ข้ามเลยค่ะแหมพ่อมดสองตัว โอ้ตาหวานตาหวาน เฮ้ยฉันว่าหลังๆมันก็ตาหวานเยอะอยู่นะ หรือว่าจะเป็น ขอละ หนึ่งตัวอีกแล้วอ่ะ ข้ามอีก โอ้ยก็ยังเป็น epic อยู่เลยพิมพ์ตัดจะหมดแล้วนะคะ คืออะไร แรงปะ ตาแดง เอา mythic ก็ได้อะ สักหนึ่งตัวเลิศๆตาหวาน คือมันก็เหมือนกับตอนไอ้นี่แหละตอน mythic แหละที่แบบตอนแรกมันจะไม่เข้าตัว ข้ามเลยเนาะปึ้ง โอ้ยได้แต่ตัว epic เริ่มใช้เพชรแล้วนะ แค่ คันหัวเลยเนี่ย ได้แต่ epic เนี่ย เครียด กี่ตัว ได้ตัวเดียวตลอดเลยข้าม epic อีกแล้ว ฉันว่าดวงฉันอ่อมเองอะนะคะ อย่างน้อยฉันขอเศษ mythic สักหนึ่งได้ไหม เพราะว่าตอนนี้คือเศษฉันมันแบบ ขาดหนึ่งเศษแล้วมันจะอัปเกรดตัวได้เนี่ย ไม่ได้หรอ โอเคสองพิมพ์ รอบนี้แหละจะไม่สคริปต์รอบนี้เราจะมาลุ้น เอาดีๆ รอบแรกเลยนะที่มีสองพิมพ์เนี่ย โอเคค่ะ ค่อยๆดู ตัวแรกตัวแรก ก็ยังเป็น epic อยู่ แล้วไม่ใช่ Nutmeg ด้วย ตัวมันจะออกกี่โมง ฉันหลุด rate แล้ว โอ๊ย Legendary เหรอ โอ้ยแต่มัน คือก็ดีแหละ Legendary แต่คือดาวเต็มแล้วนะคะ คืออีหอยดำนั่นเองนะคะ คือดาวเต็มแล้ว ถ้าสมมติว่าไปอยู่กับคนที่ดาวยังไม่เต็มก็คงจะดีอะเนาะ เออ นั่นสิทำไมนะธนูไม่มา ฮะ ฉันจะใช้เพชรจนกว่ามันจะขึ้นแบบประมาณดาวรุ้งนะ ในส่วนของไอตัว Nutmeg เนี่ย จนกว่าจะขึ้นดาวรุ้งนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆ โอ้ย ตาแดงอยู่นั่นแหละ นี่คือสุ่มสนั่นเลยนะ อ่ะยังไม่หยุด ฉันขอเศษ mythic สักนิดหนึ่งได้ไหม แค่ตาหวาน คือฉันขาดอีกเศษเดียวเนี่ยตัวฉันมันจะขึ้น3ดาวเนี่ย ขอเศษ mythic อันนึง ไว้ได้2พิมพ์นะคะ โอเคมาลุ้น รอบนี้อาจจะเป็น Ancient ปึง Nutmeg เออ ดีดีดีถูกถูก อีตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช่แบบ สูงกว่า epic อ่ะ ก็เป็น Nutmeg ไปเลยจบ epic Nutmeg เออ ถูก ถูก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 สองตัว นี่แหละ นี่แหละ โอเค ไปต่อ นะคะ เริ่มวิตาหวานอีกแล้ว oh my god โอเค จดนะ Black Pearl ได้ตัวหนึ่ง ข้ามเลยตัวเดียว โอ้ยเอแคร์ จือจือ เว้ยตาหวาน ฉันว่ามันก็ตาหวานเยอะนะไม่รู้สิ ตัวเดียวข้ามปึ้ง แต่เป็น epic หมดเลยอ่ะได้ยูนิคอร์น คือ nutmeg ไม่ออกเลยหลุดอย่างนั้นอะ ข้ามค่ะ ฉันพยายามหาเศษ mythic อยู่นะคะคือไม่เจอเลยอะ ตาแดงขอเศษ mythic Oh my god ฉันได้เศษ mythic เห็นไหม70/70 Oh my god mythic ฉันขึ้น3ดาวได้แล้ว Oh my god ดีใจ ในที่สุด คือรอมาตั้งนานรอมีตาหวาน Oh my god Oh my god หนึ่งตัวข้ามปึ้ง โอ้ย epic ละมันม่วง เพแต่ตาหวานก็เยอะอยู่แหละไม่รู้สิ ฮะ กี่ตัว หนึ่งตัวข้ามเปิง epic ละ ดาวเต็มหมดแล้วเนี่ย ไม่มาจริงเหรอตัวเลิศๆอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย แล้วทำไม nutmeg มันไม่ค่อยออกเลยอะ nutmeg ดู ออกบ้างก็ได้ อ้าวตาเริ่มแดงแล้ว เยอะนะเริ่มจะเยอะ คือเพชรก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ตาหวานเนี่ยคือถ้าไม่ได้มากกว่าสูงกว่า epic อะ ขอ nutmeg ตัวเดียวข้าม เนี่ยคือมันหลุดอีกแล้วเป็นไรอะ เป็นไรมากปะ หลุดอยู่อย่างนั้นน่ะ โอ้ยแล้วฉันไม่ได้ตัวชีสักทีเนี่ยหน่อยปะ ขอแบบเยอะๆได้ไหม จะได้เอาไปรีวิว กี่ตัว เปิงหนึ่งตัวข้าม เอ๊ะยูนิคอร์นนี่มันเป็นอะไรเนี่ยเรียกร้องความสนใจเหรอ หลายรอบแล้วนะ อีเน่ ตาแดงอีก โอ้ย เริ่มจะเยอะเริ่มจะเยอะ เริ่มจะไม่พอใจ โอ้ ตาหวานสักทีแต่คือไม่ได้สูงกว่า epic แบบดีๆสักตัวเลยเนี่ยรอบเนี้ย ตัวเดียวข้ามเนี่ยเห็นปะ มาทำไม ไม่มาให้มันตรง rate งง โอ้ยมีแต่เศษ ตัวละครคือดาวยังไม่ถึงดาวลุงเลยมั้งเนี่ย โอ้โหคือใช้เพจเยอะมากเลยอะคือไม่ค่อยเจอตัวมันเลยอะ เอาสัก150,000ฉันพอแล้ว เพราะว่าดวงเกลือมากเลยอะ ดูสิ ตัวไม่ออกเลย ตาหวานสักที ใช้เพจนิดเดียวพอแล้วเพราะว่าพิมพ์ตัดก็ใช้ไปตั้งเยอะ นัดเม็ด หนึ่งตัวข้ามเปิงอียูนิคอร์น อีโรคจิต กูเห็นหน้ามันบ่อยมากเลยอ่ะวันเนี้ย โอ๊ยหน่อย ดู หลายรอบแล้วนะ คือตาหวานแล้วออกเป็นยูนิคอร์นประมาณ10ตัววันเนี้ย โอเคตาหวานค่ะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง หนึ่งตัวข้ามเปิ้งยูนิคอร์นเปิ้ง นัดเม็ด สักที ตาหวานตาหวาน ขอเยอะๆได้ไหม3ตัว ออก3ตัวเลยเปิ้ง หนึ่งตัวกดข้ามค่ะ อะไรอ่ะคือมันจะหลุด rate อะไรเยอะแยะอ่ะ ตาก็หวานจริงนะแต่หลุดหมดเลย งง ไม่พอใจมาไม่พอใจมาเพิ่ม rate ช่วง เนี่ยหลุดอีกแล้ว ยังไม่ถึง5ดาวเลยมั้งนัดเม็ด โอ๊ย ตาแดง ไม่ถึง5ดาวใช้ไปตั้งเยอะใช้เพชรไปตั้งเยอะ เม็ดจริงๆนะ ดูเศษไม่ออกด้วย อ่ะจะหมดโควต้าแล้วไม่สุ่มแล้ว เสียดายเพชร ดูสิเนี่ยออกแต่เศษ นะคะ ให้อีกรอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ตาหวาน รอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งเท่านั้นพอจบ หนึ่งตัวข้ามปึ้ง เนี่ยมาทำไม หมดแล้วค่ะ rate up หนูหมดแล้วค่ะปะการัง คุณโลก ไม่ต้องมา งง พอแล้วนะรอบนี้พอแล้วจบ ไม่สุ่มแล้ว หนึ่งตัวข้ามเปิง โกโก้มาทำไม ไม่พอใจมาไม่พอใจมากดข้ามจึง ไม่พอใจมาไม่พอใจสุดๆ อันนี้คือเพิ่ม rate เนาะนี่เห็นปะ ยังได้แต่ตัวแบบนี้นะคะ เพิ่ม rate เนาะเพิ่ม rate นะคะไม่ออกอะไรเลยไหนดูซิรอบนี้ จะออกอะไรไหม ไหนดูซิโอเคไม่ออกอะไรเลยนะคะ ตามนี้นะคะพอแล้วไม่สุ่มแล้วเพราะว่าเปลืองเพชรมากได้4ดาวนะคะคือแบบ สุดยอดมากชีไทเกอร์ Nutmeg Tiger นะคะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวชีทีหลังละกันเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปสุ่มเสียไปเยอะมากนะพิมพ์ตัดประมาณ200กว่าพิมพ์ตัดแล้วก็เพชรอีกประมาณเกือบแสนอะ นะคะ คือเกลือเกินพอแล้วไม่ลงทุนกับอีตัวนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อช่วย boost ดวงให้ดิฉันนะคะ แล้วถ้าใครกดก็ขอให้ดวงดีกว่าฉันเยอะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าไปละ bye